สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยหุ้นกับ PowerBot by The Power Quant ครับ ผมพี่เพิ่มครับ
และเจนค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาไปเจาะลึกหุ้นที่น่าสนใจ พร้อมสัญญาณเด็ดจาก PowerBot ที่จะมาช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจลงทุนได้ง่ายขึ้นค่ะ
ถูกต้องเลยครับน้องเจน วันนี้เรามีหุ้นมาฝากหลายตัวเลยนะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ HFT หรือบริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนครับน้องเจน
โอ้ HFT นี่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับยางรถจักรยานและรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะพี่เพิ่ม
ใช่แล้วครับ HFT เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายยางนอก และยางในสำหรับรถจักรยาน รถจักรยานยนต์ และรถขนส่งขนาดเล็กครับ ล่าสุดเขาตั้งเป้ารายได้ปี 2568 เนี่ย จะเติบโตถึง 10%เลยนะครับน้องเจน เพราะออเดอร์พุ่งกระฉูด แถมปีที่แล้วกำไรก็พุ่งถึง 49%ด้วยนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะพี่เพิ่ม แล้วอย่างนี้ PowerBot ของเรามีสัญญาณอะไรดีๆ มาฝากเกี่ยวกับ HFT บ้างคะ
มีแน่นอนครับ PowerBot เขาแจ้งสัญญาณมาแบบนี้ครับสำหรับหุ้น HFT ถ้าเบรกราคา 3 บาท 96 บาทเมื่อไหร่ นี่คือสัญญาณที่น่าจับตาเลยนะครับ โดยมีจุด cut loss อยู่ที่ 3 บาท 88 บาท และจุด take profit แนะนำที่ 4 บาท 36 บาทครับผม
ตัวถัดไปเลยดีกว่าค่ะพี่เพิ่ม คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับ Nintendo 19 หรือ Nintendo Co. Ltd ค่ะ
โอ้โห Nintendo นี่ค่ายเกมในตำนานเลยนะครับน้องเจน เขาทำอะไรบ้างนะ
Nintendo นี่เขาเป็นผู้พัฒนาผลิตและจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo Switch รวมถึงซอฟต์แวร์เกมดังอย่าง Mario Zelda และ Pokemon เลยค่ะ แถมยังมีธุรกิจเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ตัวละคร ทั้งภาพยนตร์อย่าง The Super Mario Bros. Movie และสินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆ อีกด้วยค่ะ
แล้วข่าวอัปเดตล่าสุดนี่ Nintendo เขามีอะไรเด็ด ๆ บ้างครับน้องเจน
เออล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา Nintendo เนี่ยเขาประกาศว่า Switch 2 เครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ล่าสุดทำยอดขายไปแล้วกว่า 3.5 ล้านเครื่องทั่วโลก ภายใน 4 วันหลังเปิดตัว ถือเป็นสถิติยอดขายคอนโซลเกมที่เร็วที่สุดของบริษัทเลยนะคะพี่เพิ่ม และทาง Synnex ผู้จัดจำหน่ายในไทย ก็เตรียมวางขาย Switch 2 ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้แล้วด้วยค่ะ
โห ยอดขายแรงจริง ๆ ครับ งั้นเรามาดูสัญญาณจาก PowerBot สำหรับ Nintendo 19 กันบ้างนะครับ PowerBot แจ้งสัญญาณมาว่า ถ้าเบรกราคา 27.5 บาท ให้จับตาดูเลยครับ โดยมีจุด cut loss อยู่ที่ 26.75 บาท และจุด Take Profit แนะนำที่ 31.25 บาทครับผม
วันนี้ได้ข้อมูลหุ้นดีๆ จาก PowerBot ไปถึง 2 ตัวเลยนะคะพี่เพิ่ม
ใช่เลยครับน้องเจน และสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากดูรายการหุ้นที่ PowerBot สแกนมาให้ด้วยตัวเอง แบบง่ายๆ ฟรีๆ ไม่ต้องรอน้องเจนกับพี่เพิ่ม มาอ่านให้ฟังทุกวันนะครับ
สามารถโหลดแอป PowerBot มาใช้ได้เลยค่ะ หาได้ง่ายๆใน App Store และ Google Play Store เลยนะคะ ค้นหาคำว่า PowerBot มีเว้นวรรคด้วยนะคะ
โหลดมาใช้กันได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ และฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ผมพี่เพิ่ม
และน้องเจน
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ